เป็นอาคารทรงสวยเลยครับของเมืองสิงห์ครับ ผมมาได้ทันกินหนึ่งถ้วยแต่ก็ยังดีนะครับ อ่านี่ครับข้าวซอยครับข้าวซอย ข้าวซอย อ๋อสุดสุดป่าที่บตัดนั่น
สุดสุดปะแม่น
โอ้
ข้ามไปกับแม่น
ไปแล้วข้ามไปเป็นเมืองอย่างเนาะ
เมืองมาง
เมืองมาง
เมืองมางสิบสิบสองปนาเนี่ยแต่ว่ามันมันขึ้นอยู่สิบสองปนาแต่ว่ามันเป็น
รถนี้ไปได้วะ พอได้เหรอ ได้วะ
ห่างไปหน่อย
นี่สภาพครับอันเป็นถนนเส้นหลักของ เมืองสิงห์นะฮะ ข้างตรงข้ามเป็นวัดเดี๋ยวพอเราเดินข้ามไปดูครับ วัดที่นี่ก็จะ เป็นทรง หลายๆยอดหน่อยนะ สวยงามแปลกตาดีครับ สวยเลยฮะเป็น ทาสีแดงนะ หลังคาซ้อนกันหลายๆชั้นมีธาตุนะครับ มีธาตุนะครับ สิมมีวิหารนะครับ มีกลอง สวยเลยครับ สิงห์ก็จะ เป็นสิงห์ที่ แตกต่างจากทั่วไปหน่อยหนึ่งเนาะโอ้มีต้นโพครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือ เรือนพักของผมนะครับ คือที่พักเมื่อคืนนี้นะครับเดินออกประตูตรงข้ามนั่นมาครับ ข้างหน้านี่เป็น ร้านข้าวซอยว้ายเก็บแล้ววะ เขาบอกเป็นข้าวซอยเจ้าเก่านะ เดี๋ยวลองไปถามดูครับว่า ยังเหลือไหม นะครับ ยังมีหวะ เปิดยัง มี เปิดแล้วว้ายมาซ่า สิกินข้าว โดย เอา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  ตรงข้ามก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับเอาถ้วยหนึ่งเด้อ อันนี้ก็เป็น ห้องแสดงชนเผ่าเมืองสิงห์โอ้รถ อันนี้เป็น ห้องแสดงชนเผ่าเมืองสิงห์นะครับ เป็นอาคารทรงสวยเลยครับของเมืองสิงห์ครับ เอ่อไม่ทราบว่าเป็น หอเจ้าฟ้านะครับ หรือว่าเป็น เรือนท่านเจ้าเมืองนะครับ เป็นประมาณวัง ของเจ้าฟ้าเมืองสิงห์สมัยก่อนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็เป็นอาคารที่สวยเลยครับ อยู่ตรงหน้าเฮือนพักผมพอดีนะครับ เดินจาก พิพิธภัณฑ์ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ก็จะเห็น ตึกที่มีหลังคาจั่วสามจั่วนี้ครับ อันนี้เป็นร้านข้าวซอยนะ ร้านข้าวซอย เก่าแก่ชื่อดังของเมืองสิงห์เลยครับ ครับ แล้วครับข้าวซอยป้าจันนะฮะ โอ้เนนขี่รถ ข้าวซอยป้าจันเขาว่าแซ่บนะครับ ผมมาได้ทันกินหนึ่งถ้วยก็ยังดีนะครับ อ่านี่ครับข้าวซอยครับข้าวซอย ข้าวซอยนี่นะครับ ถ้วยสุดท้ายครับ ข้าวซอย เจ้าเก่าของเมืองสิงห์นะครับ เอ่อใน ในข้าวซอยนี่นะครับ เขาเรียกว่าจะมีเราจะเห็นน้ำที่ราดหน้าอยู่ข้างบนเป็นเหลืองๆนี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมเขาเรียกว่าน้ำน้ำน้ำหน้าข้าวซอยนะครับ เป็นหน้าข้าวซอย ทำจาก ถั่วเน่านะครับ แล้วก็มีหมูนะครับ แล้วก็มีหมากอะไรนะเมื่อกี้เขาแจ้งผมเนาะ อีกอันหนึ่งเนาะ จะมีกลิ่นถั่วเน่าโชยขึ้นมานะครับ หอมเลยครับ เป็นลักษณะเฉพาะของ ข้าวซอยเนาะ โอ้ขอบใจได้แม่ แม่หมักอย่างนั้นหมักแลน
นั่งเล่น
หมักแลนหมักแลนใส่ไปพร้อมเนาะ
เจ้า
เออถั่วเน่าหมูเนาะ
เจ้า
ชิ้นหมูเนาะโอ้นี่ครับ เรียบร้อยครับ ราบคาบครับ ขออภัยไม่ได้ถ่ายตอนกินนะครับ <laughs> มาเมืองสิงห์ต้องกินข้าวซอยครับ ก็นี่นะครับ ร้านข้าวซอยป้าจันเนาะ เอออยู่นี่ครับ ตรงข้ามห้องการ ปกครองบ้านเสียงใจนี่แหละครับ หาง่ายครับ มาให้ถึงเมืองสิงห์ มาให้ถึงเมืองสิงห์หา พิพิธภัณฑ์ให้เจอก็อยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เลยครับ เรือนพักเราก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันก็ง่ายนะครับเป็นมาร์คที่ง่ายไปเลยเด้อแม่เด้อขอบใจ โดยโดยโดย นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนิดนึงครับ ตรงนี้ก็คือบ้านเสียงใจนะครับ ห้องแสดงชนเผ่าเมืองสิงห์ก็อยู่ตรงนี้ครับ หาง่ายครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะ เป็นสี่แยก เลี้ยวขวาเข้าไปนี่ก็จะเป็น เรือนพักของเราครับ จริงๆที่เมืองสิงห์นี่มีโรงแรมหลายแห่งอยู่นะครับ ที่ใหญ่ๆ เป็นโรงแรมจีนก็มีนะครับ ก่อนถึงตรงนี้ นะฮะ แต่ว่าผมพักที่นี่ครับ แดนเหนือสองครับ แดนเหนือเกสต์เฮาส์นะครับ มีรั้วรอบขอบชิดจอดรถสะดวกสบายเลย ห้องก็พอนอนได้นะครับ ราคาก็ ตอนนี้ คิดมาแสนแปดครับ ก็เป็นเงินไทยก็ไม่ถึงสามร้อยบาทนะ ก็พอนอนได้ครับ ห้องกลางเก่ากลางใหม่นะครับ แต่ว่าผ้าปูที่นอนอะไรสะอาดอยู่ครับ ก็ตาม แบบนี้แหละครับ ตามสเปค เวลามาเที่ยวที่ลาวนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปเที่ยวกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชม ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนต้นวิดีโอก็พาคุณผู้ชมเดินสำรวจ รอบๆที่พักครับ แต่ว่ารอบๆที่พักของเราเนี่ยก็มี จุด แวะเที่ยวแวะชมที่ น่าสนใจเอามากๆทีเดียวนะครับ เดี๋ยวในตอนนี้
เดี๋ยวเราไป
ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ
เที่ยวกันครับอันนี้เป็นสภาพภายในเมือง
ว่า
สิงห์เนาะ
การมาถึงเมืองสิงห์ของ Thailand Touring Rider เนี่ย
ก็ให้ชมเมืองสิงห์กัน
เรามาที่นี่ เพราะอะไรครับ
ว่าเป็นยังไง
หลายท่านอาจยังไม่ทราบครับว่าเมืองสิงห์เนี่ย
เราไปที่ศาลหลักเมืองครับ
เคยเป็นดินแดนภายใต้อาณัติของ สยามนะครับ ในอดีตครับ ที่นี่
ถ้าอยู่ไกลจากที่พักเดิน
ในอดีตคือส่วนหนึ่ง
ลงมาก็ได้นะ
ของอาณาจักรที่มีชื่อว่าอาณาจักรเชียงแขงนะครับ อาณาจักรเชียงแขงในอดีตตั้งอยู่บริเวณนี้ครับ บริเวณหอหลักเมืองที่เรากำลังมาถึงในวิดีโอนี่แหละครับ ตรงนี้เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของ เอ่อ เมืองหลวงของ เชียงแขงนะครับ ซึ่งเมืองสิงห์เนี่ยถือเป็น ศูนย์กลางอำนาจแห่งสุดท้ายของอาณาจักรเชียงแขงครับ เพราะในอดีต เมืองเชียงแขงย้ายศูนย์กลางอำนาจไปแล้ว ถึงสองครั้งนะครับ และครั้งสุดท้ายก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แหละครับ ที่เมืองสิงห์ครับ เมืองเชียงแขงในอดีตปกครองด้วยระบบเจ้าฟ้านะครับ
นี่คือเส้นสิบเจ็ดนะครับ สายสิบเจ็ดบี
โดย ขึ้นเป็นเหมือน เมือง ที่มีการปกครองตัวเองนะครับ มีกองทัพมี
เดี๋ยวจะเป็นรีสอร์ท
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของเขาเองครับ ภายหลังครับ ก็ ตกอยู่ภายใต้อาณัติของสยาม ก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามาล่าอาณานิคมและตกเป็นของฝรั่งเศสไปนะครับ เมื่อตกเป็นของฝรั่งเศสไปแล้ว สุดท้ายเมื่อฝรั่งเศส คืน เมืองสิงห์ให้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของ ประเทศลาวมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ที่ เมืองสิงห์นี่จึงเป็นเมืองของ
นี้ครับ เขาบอกว่าเป็นบ้านลือครับ
ไทลื้อไทยเหนือนะครับ การเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ในคลิปวิดีโอนี้ก็
พอออกจากถนนหลักก็อย่างนี้เลย
พอดีมีชาวเมืองสิงห์นะครับเขาแนะนำผมว่า ลองเลี้ยวเข้าไปดูบ้านบ้านนี้สิ
จีวรบิน
บ้านนี้เป็นบ้านไทลื้อนะครับ ไอเราก็ นึกว่าจะเป็นบ้านไทลื้อแบบ สวยๆที่เคยเห็น ที่เชียงรุ่งนะครับก็รีบเข้ามาดูเลยครับ ปรากฏว่า
ตาม มาเขาบอกบ้านนี้เป็นบ้านลือครับ
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านหนองคำนะครับ
หมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านไทลื้อครับ บ้านไทลื้อก็จะเป็นแบบ
ครับ
บ้านไม้ยกพื้นใต้ถุนสูงนะครับเป็นเรือนหลังใหญ่ๆต้องบอกว่า อันนี้ก็เป็นอีกยุคหนึ่งนะครับ นะครับบ้านไทลื้อนะครับ
บ้านก็จะเป็นไม้นะครับยกพื้น
มีบันไดขึ้นไปเป็นเรือนชานนะครับ
ใต้ถุนสูง
เข้าไปเป็นโถงใหญ่นะครับบ้านของไทลื้อจะเป็น พื้นที่โถงใหญ่นะครับข้างในนี่สามารถแบ่งซอย เป็นห้องได้หลายห้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบบ้านของไทลื้อครับ
บ้านหนองคำ
แต่ เมื่อการเวลาเปลี่ยนไปครับ
บ้านนี้คือบ้านหนองคำ
เราจะเห็นบ้านไทลื้อได้มีการต่อเติมด้วยเสาและเมทัลชีต
บ้านไทยลื้อครับ แค่นี้แหละ
ยื่นหลังคาออกมาจากนอกตัวบ้านนะครับ ก็พัฒนาไปตาม ยุคตามสมัยละครับ ก็ถือว่าพาคุณผู้ชมได้มา รู้จักมาเห็นนะครับว่าเรือนไทลื้อ ที่เมืองสิงห์นี่ เป็นยังไงนะครับชาวลื้อที่นี่เขาอยู่กันอย่างไรนะครับ สมเป็นเมืองไทลื้อเมืองสิงห์จริงๆครับ จากนั้นเราจะกลับขึ้นมาบนถนนหมายเลข สิบเจ็ด บี ครับ นะครับ ถนนสาย สิบเจ็ด บี เนี่ยนะครับ วิ่งจากเหนือสู่ใต้ ในเขตของเมืองสิงห์นะครับ โดยถ้าเราเลี้ยวขวามาเนี่ยนะครับขึ้นเหนือมาเนี่ย ที่แนวภูเขานั่นครับ ตรงนั้น จะสุดแดนลาว จรดแดนจีน กันที่ตรงนั้นแหละครับแล้วก็เป็นชื่อตอนนี้ของเรานะครับ
รายรอบก็จะเป็นภูเขานะ
ตอนนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ย ขี่รถไปชม
เส้นมา
ชายแดน
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดปี
ที่สุดประเทศลาวอีกจุดหนึ่งหลังจากที่ Thailand Touring Rider เคยพาคุณผู้ชม
ชายแดนปางไฮครับ
ไปสุดแดนลาวกันหลายๆจุดนะครับ
มันก็
ที่จุดนั้น จะเป็นจุดที่ สุดเขตของประเทศลาวแล้วก็เข้าสู่เขตของเมืองจีนครับ ถนนจะวิ่งเป็นทางลาดยางนะครับ สองเลนสวนแบบนี้ ผ่านทุ่งขนาดใหญ่ผ่าน เลือกสวนไร่นานะครับ ทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นป่ายางนะครับ ถนนนำเราไป จนสุดที่ ชายแดน แห่งนี้ครับ
ตรงนี้เป็นด่านชายแดนครับ ด่านปางไฮครับ เอ่อลาวกับจีนนะครับ
นั่นป่าสูงๆนี่
อ่าป่าสูงสูง
เออเห็นมีต้นมีต้นไม้ที่บ่ตัดแม่นอ่ะ
อืม
ข้ามไปกับแม่นอ่ะ
อ๋อสุดสุดป่าที่บ่ตัดนั่น
สุดสุดไปแม่น
โอ้
ข้ามไปกับแม่น
ไปแล้วข้ามไปเป็นเมืองอย่างเนาะ
เมืองมาง
เมืองมาง
เมืองมางสิบเอ่อสิบสองปันนาเนี่ยแต่ว่ามันมันขึ้นอยู่สิบสองปันนาแต่ว่ามันเป็น เป็นเขตนะอันนี้เขตเมืองมาง
เออ
ขึ้นไปกับเป็นเมืองล่าเชียงฮุง
อืม
ข้ามไปนั่นนิดเดียว ก็เลี้ยวเข้าเมืองจีนไปเลยครับ แต่ที่ด่านปางไฮนี่นะครับ เป็นแค่ checkpoint นะครับ ไม่ได้เป็นด่านสากล เพราะฉะนั้น ชาวต่างชาติก็ไม่สามารถที่จะผ่านข้ามไปได้ครับ ที่นี่จึงมีแต่คนลาวกับคนจีนนะครับ ที่จะข้ามไปมากันได้ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พืชพันธุ์การเกษตรนะครับ เป็น อ้อย เป็นมันสำปะหลัง เป็นข้าวโพด เป็น ยางพารานะครับ รวมถึงแขมก็ มีแล้วแต่ว่าใครจะส่งออกมาทางช่องนี้นะครับ เราก็จะเห็นรถยาวรถใหญ่ วิ่งกันอยู่ตลอดเวลาครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งจีนก็จะเป็นเมืองมางนะครับ จากเมืองมางก็จะไปเมืองลา จากเมืองลาก็จะขึ้นไปที่จิ้นหงนะครับ หรือว่า เมืองสิบสองปันนาในปัจจุบันนะครับ ที่เรารู้จักกันที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์กันเยอะๆนั่นแหละครับ ใครที่ เคยไปนะครับ อย่าง Thailand Touring Rider ก็พาเพื่อนๆไปแชงกรีล่าเนี่ยก็จะต้องผ่านเมืองลานะครับ ผ่าน สิบสอง ปันนาจิ้นหงนะครับ เมืองที่มี นกยูงนะครับ พอออกมาถึงตรงนี้ครับ ก็จะเห็นเลยครับคุณผู้ชมว่า ที่นี่เป็น ที่ราบขนาดใหญ่หรือจะเรียกว่า แอ่งเมืองสิงห์นะครับ ที่รายรอบไปด้วยภูเขานะครับหมดทุกด้านเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วมีสายน้ำสิงห์ไหลผ่าที่ราบแห่งนี้ครับ จึงกลายเป็นที่ราบที่มีความอุดมสมบูรณ์ขนาดใหญ่นะครับเหมาะจะตั้งเป็นเมืองเหมาะจะตั้งเป็นอาณาจักรมาตั้งแต่อดีตนะครับ ที่นี่จึง เป็นที่ที่ถือเป็น ที่ที่ดีที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับ ก็เรามาถึงที่เมืองสิงห์ มาสุดแดนลาวกันที่เมืองสิงห์ กันตามที่ พาคุณผู้ชมมา ตามเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รู้จักเมืองสิงห์กัน สักหน่อยแล้ว ในรอบนี้ก็ ก็รู้จักเมืองสิงห์กันเท่านี้ก่อนนะครับเราจะกลับออกจากเมืองสิงห์ กัน ที่ตรงนี้ครับย้อนกลับไปจากทางในคลิปที่แล้วก็ เราผ่านซุ้มประตูเมืองสิงห์แต่ไม่ได้ไว้ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกก็เพราะว่า เมื่อวานมืดแล้วนะครับ วันนี้ขาออกฟ้าใส ก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสักเล็กน้อยครับ ก่อนที่จะออกเดินทางจากเมืองสิงห์ในรอบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นการมาทำความรู้จักกับเมืองสิงห์ครับ แล้วคงได้มีโอกาสได้กลับมาเยือนเมืองสิงห์อีกแน่ละครับในคราวหน้านะครับ ก็ การออกเดินทางจากเมืองสิงห์ก็ให้วิ่งย้อนกลับทางที่เข้ามานะครับเพราะเป็นทางเดียวที่จะต้องวิ่ง กลับออกไปนะครับ ในวันนั้นระหว่างการออกก็ได้เห็น ชีวิตของครอบครัวนี้ครับพาลูกน้อยซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนจะไปหลวงน้ำทาแบบเดียวกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ต้องบอกครับว่า มีเรื่องตื่นเต้นครับ และไอตอนตื่นเต้นเนี่ย ก็ดันเหลือแต่ไฟล์วิดีโอที่ความละเอียดต่ำ เพราะว่าวิดีโอความละเอียดสูงในทริปนี้ของผมมีหลายๆวิดีโอที่ ไม่สามารถบันทึกได้นะครับคือมันจะเหลือแค่ไฟล์ที่เป็นไฟล์ความละเอียดต่ำเท่านั้น แต่ก็ยังดีครับ ที่ยังเหลือมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะว่า Thailand Touring ไปเจออะไรมาครับ
รถปิ้นวะ ไปบ่ได้เลย
ฮะ
รถจักรไปได้วะ
รถจักรก็ยึดไปได้อยู่แต่ว่ารถใหญ่จักรใหญ่บู้แหละจักรน้อยไปอยู่
อ๋อ ครับขอบใจ
ครับ
รถนี้ไปได้วะ ไปได้เหรอ ได้วะ
ห่างไปหน่อย
รถจักรใหญ่ไปได้วะ เดี๋ยวซอยซอยประคองไหนได้วะผ่านไปนี้ โอเค รถจักรหน่อยไปได้อยู่ ไปได้จักหน่อยไปได้
ก็รถยาวสองคันนะครับ มาจะเอกันอยู่กลางโค้งแคบๆในหุบเขาตรงนี้นะครับ ซ้าย เป็นเหวขวาเป็น ผาล่องลงไปเป็นร่องน้ำนะครับ ก็ความยากลำบากก็คือแค่ ทางเดินคนเดินได้นะครับ
หอบแดดเลย
เพราะฉะนั้นนี่รถของเราก็ จะต้องปีน ปีนเขาเรียกว่าปีนขอบ ทางที่ชันนะครับ มีหินก้อนใหญ่ๆ ก็ได้พี่น้องชาวลาวมาช่วยนะครับ ก็ต้องขอขอบใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ผ่านมาได้ก็ต้องรีบเคลียร์ตัวเองออกมาก่อนครับ เพราะไม่รู้ว่า เขาจะมาเคลียร์รถใหญ่สองคันนี้ออกได้ตอนไหนนะครับ สงสารพี่ๆรถยนต์ล่ะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ ได้ผ่านเข้าผ่านออกกันตอนกี่โมงนะฮะ ผมก็ ไม่ได้ตามข่าวนะครับ ก็ออกมาเรื่อยๆครับ ก็มีความสวยงาม ของหมู่บ้านต่างๆนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเล้าข้าวที่อยู่ริมทางนะครับ ตอนนี้เราก็ จะวิ่ง เลียบเลาะกับ สายน้ำ สายน้ำสายนี้ก็คือสายน้ำทาครับ ตรงจุดนี้ก็เป็น ร้านอาหารให้บริการริมน้ำทานะครับ ต้องบอกว่า น่าแวะ ถ้ามีเวลานี่น่าแวะครับ
สิบเอ็ดกิโลหลวงน้ำทา
อีกสิบกว่ากิโลหลวงน้ำทานะครับ ก็ รีบออกมาครับ
บ้านกินโล บ้านกินโม
เพราะว่าวันนั้นครับปลายทางของ Thailand Touring Rider ก็ เอาจุดแรกก่อนที่เราจะไปถึงนะครับ Thailand Touring Rider ก็จะต้องไปถึงที่ ตัวเมืองหลวงน้ำทาซะก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ต้องไปหาน้ำมันเติมครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเห็นป้ายครับ เป็นวงเวียนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายออกไปทางนี้ครับ แต่เดี๋ยวผมขอวิ่งเข้าไปในตัวเมืองหลวงน้ำทาซะก่อนเนาะ แล้วค่อยย้อนกลับมาเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เพราะว่า ไปขอเติมน้ำมันใส่รถ เติมพลังให้คนก่อนครับ เมื่อกี้นี้ กว่าจะพาออกมาได้ก็เหนื่อยเลยครับ ขอเติมพลังด้วยกาแฟ วันนี้ก็เลยจะต้อง มุ่งหน้าไปที่ปั๊มปตท.เนาะ ว่าอย่างน้อยเราก็มั่นใจได้ว่าครับ เรามี คาเฟ่อเมซอนให้ได้ กินกัน เพื่อให้ร่างกายสดชื่นนะครับ ตื่นตัวรับคาเฟอีนกันสักหน่อย ให้คุณผู้ชมได้ชมกันมาถึงตรงนี้ครับว่า ได้ชมสภาพของตัวเมืองหลวงน้ำทาในปัจจุบันด้วยนะครับ ก็มี ตึกใหม่ๆ อาคารใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายครับ ตรงนี้ก็ตลาดมืดแล้วเนาะ โรงแรมจำปาเนาะ อย่างที่เห็นครับ วันนี้หลวงน้ำทาเจริญขึ้นนะครับ มี ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นครับ เอาเป็นว่า สำหรับในวันนี้ก็ อำลาคุณผู้ชมกันที่ตัวเมืองหลวงน้ำทานี่แหละครับ เดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำมันเติมน้ำกาแฟกันซะก่อนนะครับ แล้วในตอนหน้าครับ Thailand Touring Rider จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ก็ต้องขอให้ช่วยกันติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Thailand Touring Rider ได้ มีกำลังใจพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะครับ สวัสดีครับ